สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี อีกช่องหนึ่งก็เป็นช่องสอนตัดผมนะ เป็นช่องใหม่นะครับ ท่านใดที่ ติดตามรับชมช่างใหญ่อยู่ที่ยำเหนือซาลอนสอนตัดผมฟรีนะครับ ก็อยากจะดูมุมกล้องอีกมุมหนึ่งนะ ก็ให้ไปดูที่ช่อง ค้นหานะครับในช่อง YouTube ว่า สอนตัดผม keyword นี้นะครับ ก็จะทำให้ท่านเห็นอีกอีกมุมหนึ่งนะ วันนี้รับเกียรติจากคุณตั้มนะครับรามอินทรานะ ติดตามผลงานจาก YouTube นะครับมาแล้วก็ ไม่นัดนะจู่โจมเข้ามาเลยนะครับเดินถึงปากซอย ห้าสิบสอง คุณตั้มบอกว่าผมอยู่นี่ครับตรง โรงปุ๋ยตรงสนามกีฬารามอินทรานี่เองนะครับ ก็วันนี้ก็เตรียมนางแบบมาด้วยนายแบบไม่ใช่นางแบบขออภัยนายแบบก็เป็นสไตล์เกาหลีนะครับ ทีนี้คุณตั้มในแบบที่ได้มาจะเป็นลากสายยาวนะ แต่ว่า คงความยาวครับลากสายไว้เท่าเดิมนะ ก่อนอื่นนะครับให้ลูกค้าใส่หน้ากากอนามัยช่างก็จำเป็นต้องใส่นะ แล้วก็เตรียมแอลกอฮอล์นะครับไว้ฉีดพ่นนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะเข้ามานะครับก็พ่นเลยนะครับถ้าลูกค้าไม่ใส่หน้ากากก็ปฏิเสธการรับรับตัดผมนะ ใช่ไหมคุณตั้ม มาแล้วก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ไปที่หลักร้าน ที่กรรไกรนะครับเสียบเนี่ยตรงเนี่ยศีรษะลูกค้าฉีดทั้งหมดเลย ฉีดไปเลย เป็นการไล่โควิดนะ แสกข้างไหนครับ
เออผมแปดผมหกสิบสี่สิบตรงกลางครับ
อะไรนะหกสิบสี่สิบ
อ่าครับประมาณตรง คิ้วอะครับผม
ประมาณ
ตรง
นี่นะครับ
อ่าครับ
หกสี่สี่สี่ไม่ใช่หกสี่เดียวนะ
ไม่ใช่ฮะอันนั้น
ได้ไหมอันนั้นไฮโลแล้วอ่ะได้ไหม
ครับครับ
ไม่ตรงบอกนะ
ครับประมาณหัวคิ้วครับ
เอาประมาณหัวคิวนะ ก็ความยาวนี่เอาเอาออกหน่อยไหม
เอ่อความยาวเท่าเดิมครับ
เอาความยาวเท่าเดิม
ครับ
ข้อที่หนึ่งความยาวเท่าเดิมนะ
ครับผม
ข้อที่สองนะครับมันเป็น undercut นะครับความยาวข้างๆนี่เอาออกไหม
เอา
เล็มออกนิดหน่อย
ครับนิดหน่อย
หรือจะเอา
เล็มออกนิดหน่อยครับให้เหลือ
มันก็ควรจะเล็มลงนิดนึงเพราะว่ามันไม่สวย นะครับแล้วก็ ตัวข้อที่สามคืออะไรตัวนี้จะเปิดเปิดขึ้นมาเหมือนเดิมนะ
อ่าอ่าครับ
ผมจะเปิดด้วยกรรไกรนะครับจะตัดเป็นเทคนิค over scissor cut เก็บออกนะแล้วก็ ตัวที่สามก็คืออะไรสไลด์ปลายให้บางนิดหน่อย
อ่าครับ
เพราะว่าผมคุณตั้มเนี่ยจะจะอยากโศก พออยากโศกเนี่ยด้านซ้ายด้านขวามันจะบวม
อืมครับ
มันจะบวมครับมันบวม มันบวมเพราะฉะนั้นผมจะทำการสไลด์ออกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน
อ่าครับ
นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ดูว่า ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ยังหนาอยู่ไหมถ้ายังหนาอยู่อาจจะออกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ดูบริเวณนี้นะครับมันมันมันหนาแล้วมันบวมทำให้หัวเราโต
ครับ
นะครับส่วนด้านหลังนะครับ เดี๋ยวช่างใหญ่จะไล่ over scissor โดยความยาวเท่าเดิมนะ
ครับผม
ครับหัวเถิกเราก็ไม่ต้องเราเพราะเราไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดตรงบริเวณจุดเถิกอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องไปสไลด์บางตัดสั้นตรงจุดเถิกก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อืม
นะครับจะมีปัญหาที่ว่าตัดผมไม่เป็นเนี่ยแหละ ก็เลยทำให้ ไม่ระวังให้ลูกค้านะ บริเวณนะครับ บริเวณเนี้ยนะครับตัด over scissor comb ไปเลย นะครับมันเป็นของเดิมมันเป็นอะไร เปิดข้างนะครับ undercut หรือว่าเรียกว่า two block นั่นเองก็คือ block คือสองชั้น
อ๋อครับ
นะครับที่เราก็จะทำการอะไรตัด over scissor comb cut นะครับไปเลย นะครับวางกรรไกรอยู่ที่อะไรสันหวีแล้วก็ไล่ขึ้นไปเลย นะครับ ค่อยๆไล่ขึ้นไป ค่อยๆไล่ขึ้นไป เขาหากันเยอะนะช่างตัดผมที่ใช้กรรไกรตัดผมอ่ะ
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นปัตตาเลี่ยนกันเยอะนะ มันชื่อ over scissor comb cut นะครับ นะครับภาษาช่างไทยๆก็เรียกว่าตัดบนหวีตัดบนหวี ตัดบนหวีจะใช้อะไรตัดก็ได้แต่ให้ตัดบนหวีนะครับ ตรงจุดจรนะ แล้วก็บิด นะครับมันก็ตัดได้แล้วเนี่ยนะครับ ไล่ขึ้นไปเลยนะครับ ไล่ขึ้นไปเลย จอนก็บางนิดหน่อยพอ อย่าเยอะนะครับให้เห็นลายลายลายเลย แล้วก็แต่งนะ นะครับ ตอนนี้ก็อะไรพับหัวลงครับตัดขึ้นไป ไล่ขึ้นไปนะครับ นะครับ เป็นไงชอบไหมประมาณนี้
อืมครับ
นะพอดีพอดีนะไม่ต้องสั้นมากทีนี้ก็ตัด point ครับ point cutting ข้ามหูเลย โค้งครับ หรือว่าวิ่งตามมาตีนผม ข้ามหูลงครับ point พยายามสวิงไกลให้ได้นะ นะครับ ตัดจากบนลงล่างสามสองหนึ่ง แล้วก็ตัด ยกขึ้นมาตัดครับ โดยใช้ guideline ตรงบริเวณบนใบหูนะครับ นะครับ ตัดออก ที่มันเหลือมันโผล่ตัดออกเลย ทีนี้เราก็ตัด หลังใบหูตัดขึ้นมา เห็น guideline ไม่อยู่นี่แล้วก็ตัด นะครับตัดขึ้นมาเลย ถ้าจะให้ดีนะครับเรียนตัดผมชาย ทรงมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นรองทรงต่ำกลางสูงนะ นะเพราะว่าเราจะไล่ขึ้นไปหาอะไร กรอบทรงของทรงมาตรฐานนะครับ โดยใช้กรรไกรตัดนะครับ รากไซเนี่ยยังอีกนานนะกว่าจะกว่าจะยาวได้ดั่งใจนะเพราะอะไร มันตัดสั้นมาแล้วเนี่ย แต่เราจะคงความยาวของรากไทรไว้ก่อน ให้ลูกค้าเขาเลี้ยงเลี้ยงไป โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งของเขานะ เราจะยุ่งบริเวณไหนบริเวณที่มันเป็นอะไรตรงจุดเนี่ย ต่ำกว่าจุดทุยอย่างตัวเนี้ย มันดีดออก แล้วก็อะไรไล่กันเลย over ซิสโคมตัดขึ้นไปเรื่อย ผมจะตัดไวๆนะไม่ช้านะ ครับตัดไปเลย มันจะมันจะแบบ นวลกลืนขึ้นไปนะ กลืนกลืนขึ้นไปครับเป็นแบบธรรมชาติ เขาเรียกว่าตัดแบบไม่ตัดอ่ะ เหมือนไม่ตัด ตัวนี้เก็บ แล้วพับหูลงกับคอย นะครับแค่นี้พอ นิดเดียว ไปไล่ขึ้นไป ตัดสไตล์นี้เขาเรียกว่าตัดสไตล์แบบซาลอนนะ แต่ถ้า barber ทำได้ก็ทำไปนะครับ มันก็จะเป็นรวมมิตรรวมสไตล์กันนั่นแหละนะครับ ที่สำคัญนะขอให้ตัดให้สวยนะ คุณจะไปตัดผมใน barber หรือซาลอนคุณได้หมด นะ เห็นไหม ความอะไรความดีดของมันหายไปแล้วเนี่ย สังเกตว่าผมจะเอ็นหวีออกนะ เพื่อจะรักษาความทุยนะครับเห็นความทุยไหมเนี่ย เห็นความทุยนะครับโค้ง จะโค้งนะจะมีการทิ้งโค้งเลยนะ นะครับ ตัดผมก็ต้องมีอะไร มีการตัดทุยต่ำทุยกลางทุยสูงด้วย มีการออกแบบดีไซน์ลูกค้าด้วยนะ นะครับ เก็บนะ เห็นไหมที่มันดีหายไปแล้ว ไล่ต่อไปครับ ไล่ไปถึงไหนแค่กลางใบหูนะครับแค่ทุยเลย ทุยกลางนะครับ ป้ายผมไปฝั่งด้านไหน ฝั่งด้านขวานะครับป้ายไป นะครับเห็นต่างกันไหมระหว่างดูดูความต่างไหมระหว่างผมที่ฝั่งที่ตัดเสร็จแล้ว กับฝั่งที่ยังไม่ตัดเห็นไหมมันจะบาน
อืม
มันจะไปดันทำให้ผมมันพอง
ครับ
ไอ้สาเหตุหนึ่งที่ผมมันบวม บางทีไปมองเราคิดว่าตรงนี้มันหนาไม่ใช่นะ
อืม
ตรงเนี้ยมันบวมมันดันออกพอดันออกปั๊บเนี่ยปีกตรงนี้มันโก่งเห็นไหม แล้วก็บางสไลด์บางตรงนี้อย่างเดียวเอ้าตรงนี้บางแต่ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดมันหนาเอาไม่สวยอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราจัดการผมข้างล่างให้หมดซะก่อน นะครับทำไปทีละ step นะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยลูกค้าห่วงนะ ต้องต้องค่อยๆสไลด์ออกนะใจเย็นๆนะครับ นะครับนี่ก็อะไรพับหูลงครับไล่ขึ้นไปเลย นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า ไล่ขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับ นะครับ ค่อยๆ นะครับไปฝึกฝนนะไป ตัดนะครับไล่ขึ้นไป นะครับต้องเคลื่อนหวีขึ้นไปเรื่อยๆนะนะครับกรรไกรมีหน้าที่ตัดอย่างเดียวนะครับ นะครับตัดอะไร ลบเหลี่ยมลบขอบด้วยนะบางที นะครับมันอาจจะไม่เนียนเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องเก็บรายละเอียด ตัดจากบนลงล่างนะครับเก็บอะไร ผมที่อะไรที่มันพองๆบวมนะครับเก็บออก นะครับ บนไปหู นะครับ ถ้าจะนับจริงๆมันจะมีทั้งหมดเจ็ดจุดนะไอไอจุดตัดนะครับเนี่ย นะครับ จุดที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด จุดที่หนึ่งคืออะไรจอนนะครับส่วนจอนด้านหน้า ด้านหน้าซ้ายนะครับตัดขึ้นไปเลย แล้วก็ตัด เอาหวีรองแล้วตัดค่อยๆ แล้วก็ตัดเป็นอะไรเป็นธรรมชาติไปก่อนนะครับถ้าเผื่อลูกค้าขอสั้นกว่านี้ ก็ค่อยว่ากันนะ ลูกค้าอาจจะสั้นลองฟันเบอร์อะไรเบอร์หนึ่งสองสามสี่อย่างนู้นเนี่ย หรือว่าจะอะไรลองหวีนะเราก็จะใส่ เราตัด ให้เขาเลือกก่อนนะ อาจจะต้องตัดสองสามรอบดูนะครับหัวหนึ่ง เพราะเรายังไม่เก่งเราไม่ชำนาญนะ แต่เราชำนาญแล้วเราก็ตัดชั่วเดียวเลย รู้เรื่อง เก็บ ค่อยเก็บ ลบเหลี่ยมออก เหลี่ยมอยู่นี่นะครับ แล้วก็ดู balance ซ้ายขวานะครับว่าซ้ายขวาเนี่ย ความสูงเท่ากันไหมจอนหมาหนาเท่ากันไหม บางเท่ากันไหมนะครับก็ค่อยเก็บนะ ชอบไหมประมาณนี้ จบ ผมดึงผมสี่ห้าองศานะ ถ้าต้องการให้ผมมันไล่ layer ขึ้นไปสูงครับให้มันต่ำๆหน่อย นะครับ แต่ เขาเรียกว่าตัดแบบนี้เขาเรียกว่าตัดแบบเทคนิคนะ เป็นเทคนิคนะ ครับแล้วก็อะไร ยกขึ้นเลย นะครับ ยกขึ้นแล้วก็สไลด์ ค่อยๆติ้ง ค่อยๆมาทีละแถว ลูกค้าบอกว่าไปดัดผมมานะ นะครับก็จะมีความเป็น curve นะครับเป็นสปริงนิดหน่อยนะ ไม่เยอะนะครับเพราะว่าดัดสไตล์เกาหลีใช่ไหมคุณตั้ม
ใช่
อ่าไม่ไม่ไม่เอาหยิกมากนะครับเดี๋ยวจะเป็นคิงคองไปอีก ค่อยทำไปทีละแถวนะ ตัวนี้บางอยู่แล้วก็ไม่ต้องยุ่งนะ แล้วก็แสกอะไรแสกกลางแล้วก็ค่อยสไลด์ไป ครับ ที่ แผ่ๆให้มันเป็นพัดค่อยๆอะไร ยิบพอยออก เจาะเฉพาะ ช่อนะช่อที่มีความหนานะ ช่อไหนไม่หนาไม่ต้องทำนะครับข้ามไปเลย นะครับ ไปฝึกทำนะ ค่อยๆมา ให้มันเบาผิวนะ เบาผิววิ่งตามนิ้วมือเรามาเลย ครับมีความเป็นคลื่นมีความเป็น curve นะ ระดับมา ร้อย ร้อย มาเรื่อย นี่บางไม่ต้องทำนะครับทำเฉพาะ ช่อไหนมีมีความหนาความทึบนะครับ ความยาวด้านขวาผมยังไม่ตัดนะ ขออภัยครับด้านซ้ายของลูกค้านะ ผมมาตัดทีหลังนะครับตรงนี้อะไร ลูกค้าสั่งไว้แล้วว่าตรงนี้จุดเทิร์นไง หนึ่งอย่าสั้นสองอย่าบางนะตรงนี้ผมดึงมาลากมาปั๊บเนี่ยนึกถึงคำพูดที่ลูกค้าว่าผมเถิบครับพี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ห้ามบางนะต้องปล่อยไว้ให้หนาๆไว้ นะครับเอาไว้อะไรเอาไว้พางครับ พางจุดเถิบของลูกค้านะ แล้วก็หวีลงมาเลยนะครับเก็บออกนิดเดียว นะครับ ตัดแต่งรูปแต่งทรงนิดหน่อย นิดเดียว เชื่อมหาอะไรกรอบทรงด้านหลังนะครับนิดเดียว นะครับเชื่อมมา การเป็นช่างตัดผมต้องมีความอะไรมีความจำเป็นเลิศครับ ช่อไหนยังไม่ตัดเช็คดูครับเช็คดู เช็คดูดึงสี่ห้าองศาหลังใบหู จุดกรอน จุดอะไร จุดทุยนะครับ ทีนี้มาดูตรงไหนที่มันหนาเยอะ ครับ ตรงนี้ จุดเถิบตรงนี้ก็ไม่ต้องยุ่งกรีดมาครับไม่ต้องยุ่งนะ ครับทีนี้ แล้วก็ตัดเลย half scissor back hand ลงไปเลย นิดนึง มันแข็งหน่อยมันแข็งมันหนาไปหน่อย เออนั่นแหละดี นะครับค่อยๆทำไปฮะ ค่อยๆทำไป นะครับ stroke cut นิดหน่อย นิดนึง ตัวนี้ไม่สวยนะครับแต่งพอยเลย พอย พอย สวยแล้วไป เดี๋ยวเรามา ตรงไหนอีก ตัวนี้พอย ตัวนี้ก็ตัดเลย skin cut ตัดติดชิดผิวหนังเลย ครับ ดูดูความหนา ตัวนี้หนาใช่ไหมเนี่ยหนาแล้วก็กรีดออกมาสักสองชั้นก็ได้ นะครับคือเสื้อมาตัวนี้ตัวนี้เก็บไว้ เอาไว้หนาๆนะครับ แล้วก็อะไรนะครับ half scissor ออกมานะครับค่อยๆทำ ทำชั้นที่อะไร ชั้นที่หนึ่งนะ แล้วก็ทำชั้นที่อะไร ชั้นที่สองนะครับ half scissor เบาๆนะ เขาเรียกว่าไดผมด้วยมือนะ ไดผม ไดผมด้วยนิ้วมือนะครับดูวิธีการเป่า คีบรูดคีบรูด คีบแล้วก็รูด คีบรูดคีบรูด นะ ไปฝึกก็ได้ของมันฝึกกันได้ นะครับฝึกกันได้ นะครับแสกนะถ้าเป็นตรงนี้คงไม่ใช่นะเพราะว่าลูกค้าเป็นจุดเถิกนะให้ลูกให้ลูกค้านะย้ายนะครับย้ายมาอยู่ระหว่างระหว่างระหว่างประมาณโคนคิ้วนะเกือบถึงกลางนะ มันจะมันจะดูคือได้พราง ได้พรางจุดเถิกนะเนื่องจาก ลูกค้า เถิกลึกนะต้องเน้นย้ำนะครับมันเป็นเทคนิคนะการตัดผมนะครับมันเป็นคุณว่าคุณตั้มว่าเบาขึ้นไหม
อืมครับ
เบาเบาขึ้นนะ นะครับ ไอ้ที่มันฟูฟูบวมๆเนี่ยเพราะอะไรเกิดจากการดัดนะ นะครับแต่เราก็ต้องต้องดูมุมว่าเอ๊ะจะเอาตรงไหนตรงไหนบางดีเนาะอะไรเงี้ย มาดูมาดูมุมนี้ ตรงนี้ แล้วก็อะไรกรีด มันหนานิดนึงแล้วก็อะไร สไลด์ freehand นะครับ นะครับนิดนึงนิดหน่อย นะครับแล้วก็ชั้นที่อะไรชั้นที่สอง เอาตัวนี้ไม่ต้องทำข้ามไปเลย นะครับ แล้วก็ทำชั้นที่สาม นะครับค่อยๆทำไป กรรไกรต้องคมนะ นะครับมันถึงจะไม่ดึงหัวคน มันจะไม่ดึงหัวลูกค้านะครับมันเจ็บนะครับลูกค้าจะเจ็บ นะครับ stroke cut ช่วยนิดหน่อยนะครับ ช่องไหนที่มีความหนาก็ลักษณะ stroke cut เก็บยี่ๆมาทำไป นะครับผิวไหมเอาผิวแล้วก็ไปนะครับ ผิวก็ไปนะครับ ก็ stroke cut ฟันปลาไม่ต้องใช้นะศีรษะนี้นะครับ นะครับ เราเน้นอะไรเน้นเน้นให้ลูกค้าแบบ ไปอยู่บ้านนะครับถ้าไม่ได้ได้อะไรไม่ได้เข้าร้านไม่ได้ใดก็สวย แค่ สระผมเสร็จก็อะไร เช็ดให้เช็ดผมให้หมาดๆแล้วเป่าพัดลม สวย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  สวยเลยผิวเลยนะครับ ให้มันให้มันผิวสวยนะครับหนาหลังไม่หูหนาเห็นไหมตรงนี้หนา แล้วก็อะไรนะครับทา tweezer ลงมานะครับ ค่อยๆทำ นี่มีความหนา ค่อยๆทำ นะครับตัวคัด นะครับมาดูตรงนี้นะครับเนี่ย ที่นะครับทุกคนนะครับไปไม่รอดกันนะ ไอ้จุดเชื่อมต่อเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย นะครับเราทำอะไร เราใช้นะครับกันกรรไกรนะครับ ฟันล่างตบฟันบนนะเก็บเก็บออกตรงนี้ นะครับค่อยๆทำ นะครับให้มันเชื่อมกันให้ได้ ถ้าขี้เกียจจะทำหรือว่าทำไม่ได้ทำไง ก็ฟันปลามาลงบริเวณนี้นะ นี่ถ้านะครับถ้าใช้ฟันปลาสับเข้าไปนะ ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับค่อยๆให้มันเชื่อมต่อกัน นะครับค่อยๆนะ ให้มันคอนเนคกันให้ได้นะครับ พอยพอยพอยนะครับ นะครับ พอย ค่อยๆทำฟันล่างตกฟันบนค่อยๆทำวันนี้คุณตั้มจะให้เซตแบบไหน เซตแบบธรรมชาติหรือจะเอา ไดเฉยๆล่ะ
แบบธรรมชาติ
เอาธรรมชาตินะ ฉันจะเซตให้ดู ตอนนี้ช่างอูก็ ใช้นะครับได ได้ได้แปลงกระดูกนะไดลักษณะได สะบัดไปด้านหลังนะครับ สะบัดแล้วก็มีการพลิกแปลงด้วย นะครับนี่นะครับอาจารย์เบนนะครับจะถือกล้อง นะครับอีกช่องนึงนะครับอีกคนนึงมือกล้องนะ อีกมุมนึงนะครับก็ เป็น ช่อง YouTube นะ นะครับไปติดตามดูได้นะครับดู ดูวนไปวนมาให้เข้าใจนะครับเนื่องจากอะไร รายละเอียดมันเยอะ รายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะ ตรงนี้นะครับถ้าเราได้ฟันปลาลงไปแล้วเนี่ยมันไม่หายใช่ไหมทำไงดีแล้วก็เกาเลยนะครับใช้ปัตเตอร์เลียนเกาอย่างนี้ลง เกาอย่างเงี้ย ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมเกาออกนิดเดียว ให้มันไม่มีรอยต่อ ให้ไม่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 มีข้อมีขั้นนะซึ่ง ช่างตัดผมมือใหม่ทำไม่ได้นะ นะครับจะมาตกม้าตายตรงเนี้ยนะครับ นี่ช่างใหญ่ก็สอนหมดเปลือกแล้วนะ เพราะฉะนั้นชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับค่อยๆเกานะเห็นไหม ข้อพันหายแล้วทีนี้มาดูตรงไหนขนอ่อนตรงเนี้ย เก็บให้ลูกค้าเลยนะครับตรงนี้นิดเดียว ตรงนี้เก็บนะครับ ก็แต่งให้เป็นมาตรฐานไปก่อน นะครับต้องระมัดระวังเนื่องจากลูกค้าอะไร เขาไม่เข้าร้าน barber เขาไม่ชอบปัตเตอร์เลียน เขาชอบกรรไกรนะครับเขาชอบงานกรรไกรนะครับเพราะฉะนั้น ต้องใช้ปัตเตอร์เลียนให้น้อยที่สุดนะ กรรไกรเยอะๆนะครับ เห็นผิวเขาก็ต้องข้ามด้วยไม่ใช่ว่าไปปัตเตอร์เลียนไปลากไปจิก สีลมไม่โกนนะครับเลือดสาดอีกนะครับ ลูกค้าก็หนีอีกเขาบอกโอ้ร้านนี้ไม่ใช่มืออาชีพเลย นะครับ นี่ขนอ่อนใช่ไหมเนี่ยขนอ่อนแล้วก็เก็บได้เนี่ย นะครับ ความยาวเป็นไงครับ
อืม
ความยาวรากไฟตรงนี้เท่าเดิมนะ
ครับผม
ผมแค่เอาปัตเตอร์เลียนเก็บขนอ่อนออกให้เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็แต่งทรงให้มันสวยงามให้มันเบาบางแล้วก็ความอะไรความที่มันกระเดิดที่มันชี้ๆออกมาเนื่องจากผมมันยาวอะ
อืมครับ
ตอนนี้หายไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ผมใช้เทคนิคตัดผมด้วย over silicone cut กรรไกรไล่ขึ้นไปแล้วปัตเตอร์เลียนเกาๆระหว่างรอยต่อ connect ตรงนี้นิดหน่อย เพื่อให้มันเพื่อให้มันมีรอยไม่ให้มันมีข้อมีขั้นนะ นะครับแล้วก็รู้สึกเบาขึ้นไหม
อืมครับ
เบานะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะ ใส่แว็กไหมนิดหน่อยไหม
เออไม่ไม่ไม่ใส่เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำนอนครับ
อ้าวโอเคโอเค นะครับลูกค้าก็ลองถามหาความต้องการของเขานะว่าให้ผมใส่แว็กใส่สเปรย์ไหมนะครับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณตั้มสะพานใหม่หรือว่าคุณตั้มรามอินทรานะที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ทำวิดีโอสอนผมลง YouTube ถ้าคุณตั้มไม่อนุญาตคลิปนี้เกิดขึ้นไม่ได้ ใช่ไหมคุณตั้ม
ใช่ครับ
เพราะว่าอะไร ลูกค้าหรือว่า ลูกค้าของช่างใหญ่ทุกคน ไม่ได้ถ่ายทุกคนนะเนื่องจากช่างใหญ่จะขออนุญาตถ้าเขาอนุญาตถึงจะถ่ายได้ ถ้าช่างใหญ่ ไม่ว่างลูกค้าอนุญาตก็ถ่ายไม่ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนนะครับคอมเมนต์ด้วยคำพูดที่สุภาพหอมหวานนะให้เกียรติลูกค้าด้วยให้เกียรตินายแบบด้วยนะเพราะว่า นายแบบเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ตัดฟรีนะเสียตังค์นะหัวละห้าร้อยบาทนะจะจะตัดผมกับช่างใหญ่ให้โทรศัพท์จองคิวเข้ามานะ นะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่นะ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า เก้าด้านข้างเป็นไงชอบไหมชอบนะ
ครับ
นะครับก็ถ้าอยากจะให้ผมมันเงา ใส่แว็กนิดนึงครับแต่ว่าสีผมก็ดีอยู่แล้วนะครับมันมันจะส่งเสริมให้รูปทรงดูดีเหมือนเกาหลีหน่อย นะครับก็ มาดูข้างหลังนะครับ ดูความทุยนะครับทุยระดับทุยกลางนะ ครับ ทุยกลาง ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งสองช่องด้วยนะนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ